โอ้บรรดาลูกหลานทั้งหลาย เจ้าจงตื่นจากฝันร้ายเถิด จงรู้ไว้ว่า ทางที่พ่อเจ้าเดินนั้น มันไม่ใช่ตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลาม โอ้บรรดาลูกหลานทั้งหลาย เจ้าจงถามผู้ที่รอบรู้เรื่องหลักการแห่งศาสนาอิสลามเถิดว่า ทำไมพ่อของเจ้าถึงต้องต่อสู้ ต้องเข่นฆ่า และทำลายความสงบสุขของประชาชน และสร้างแต่ความเดือดร้อนทั่วทุกหย่อมหญ้า โอ้บรรดาลูกหลานทั้งหลาย เจ้าจงถามสิว่า ทำไมถึงต้องใฝ่หาดุนยา ทำไมถึงต้องการเอกราช ทำไมถึงต้องการแผ่นดินปาตานี ทั้งๆที่ทุกสิ่งที่กล่าวมา หาใช่ว่าจะพาไปได้เมื่อทุกคนถึงเวลาตาย นี่หรือที่อ้างว่า ทำเพื่อลูกหลาน ทำเพื่อประชาชน ทุกคนไม่มีใครอยู่ยงคงกระพันเพื่อที่จะปกครองผืนแผ่นดินนี้ได้ทั้งสิ้น นี่คือดุนยา ดุนยาซึ่งรอวันสิ้นโลก และสิ่งที่ทุกคนต้องไขว่คว้าคืออิหม่าม อิบาดัตเพื่อสู่หนทางอาคิเราะห์ต่างหากล่ะ โอ้บรรดาลูกหลานทั้งหลาย เจ้าจงคิดและไตร่ตรอง และจงเรียกผู้ที่หลงผิดทั้งหลายกลับสู่ครอบครัวด้วยเถิด กลับมาอยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ที่สำคัญ กลับมาเตาบัตเพื่อล้างบาปเหล่านั้นด้วยเถิด